อย่าให้ใครควบคุมอารมณ์ของคุณได้อีกต่อไป บางครั้งเราไม่ได้เหนื่อยเพราะงาน เราไม่ได้ทุกข์เพราะชีวิตมันยาก แต่เพราะคนบางคนทำให้ใจเราไม่สงบ คนพูดไม่คิด คนทำไม่แคร์ หรือบางทีก็เป็นคำพูดเล็กๆ ที่เราคิดวนอยู่ทั้งวัน เคยไหมครับ แค่มีคนพูดไม่ดีใส่ หรือขับรถปาดหน้า อยู่ดีๆ ก็รู้สึกหงุดหงิดขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ทั้งที่เขาอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรารู้สึกยังไง วันนี้ผมอยากชวนคุณมาคุยเรื่องหนึ่ง เรื่องของการไม่ปล่อยให้ใครควบคุมอารมณ์ของเราได้ เพราะความจริงคือ อารมณ์ของเราไม่ได้อยู่ในมือของใครเลย มันอยู่ในใจเราเองต่างหาก ตอนที่ 1 กับดักของอารมณ์ มีอยู่ 3 อย่างที่ทำให้คนส่วนใหญ่หมดพลัง และกลายเป็นเหยื่อของอารมณ์ตัวเองโดยไม่รู้ตัว อย่างแรกคือ การเอาทุกอย่างมาใส่ใจเกินไป เราเห็นคนพูดเสียงดังคิดว่าเขาโกรธเรา เราเห็นเพื่อนอ่านแล้วไม่ตอบ คิดว่าเขาไม่อยากคุย เราเห็นเจ้านายตำหนิคิดว่าเขาไม่เห็นค่าเรา แต่จริงๆแล้ว บางทีเขาแค่ยุ่ง หรือบางทีเขาก็มีเรื่องของเขาอยู่เต็มหัว ไม่ใช่ทุกอย่างจะต้องเกี่ยวกับเราเสมอไป เพราะถ้าเราคิดว่าทุกการกระทำของคนอื่นคือการโจมตีเรา เราจะเหนื่อย เหมือนต้องป้องกันตัวตลอดเวลา อย่างที่สองคือกับดักของความคาดหวัง เราอยากให้คนทุกคนเข้าใจเรา พูดดีทำดีคิดดี เหมือนที่เราทำ แต่โลกไม่ได้หมุนรอบใจเรา คนบางคนไม่เหมือนเรา เขาอาจไม่รู้ว่าเราต้องการอะไร หรือบางครั้งเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเลย ยิ่งเราคาดหวังมากเท่าไหร่ ความผิดหวังก็จะยิ่งเจ็บมากเท่านั้น ลองผ่อนคลายลงหน่อย ยอมรับว่าคนก็เป็นแค่คน ไม่ใช่ทุกคนจะอ่อนโยนเหมือนที่เราหวัง อย่างที่สามคือกับดักของการอยากควบคุมคนอื่น เราคิดว่าถ้าเราพูดแรงหน่อยเขาจะเข้าใจ ถ้าเราโมโหเขาจะเปลี่ยน แต่เปล่าเลย คนไม่ได้เปลี่ยนเพราะเราโกรธ เขาเปลี่ยนเพราะเขาอยากเปลี่ยนต่างหาก การพยายามควบคุมคนอื่นด้วยอารมณ์ คือการเสียพลังให้กับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เลย ตอนที่ 2 เข้าใจสมองเข้าใจใจตัวเอง เวลาเราโกรธหรือหงุดหงิด มันไม่ใช่เพราะเราเป็นคนไม่ดี แต่มันคือระบบในสมองที่ถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันตัวเอง สมองส่วนที่เรียกว่าอะมิกดาลา มันจะทำงานทันทีเมื่อรู้สึกถูกคุกคาม และมันเร็วกว่าเหตุผลหลายเท่า นั่นแหละครับทำไมเราถึงพูดหรือทำอะไรบางอย่าง แล้วมานั่งเสียใจทีหลัง แต่ข่าวดีคือ เราฝึกสมองให้ใจเย็นได้ เหมือนที่เราฝึกกล้ามเนื้อได้ ทุกครั้งที่เราหยุดไม่ตอบโต้ ทุกครั้งที่เราหายใจลึกๆก่อนพูด เรากำลังฝึกใจให้แข็งแรงขึ้น ตอนที่ 3 วิธีหยุดวงจรอารมณ์ ผมอยากให้คุณจำ3คำนี้ไว้ครับ หยุด หายใจ เห็นใจ 1. หยุด เมื่อรู้สึกว่าอารมณ์เริ่มมา ให้หยุดก่อนตอบสนอง ไม่ต้องรีบพูด ไม่ต้องรีบคิดแก้ ขอแค่หยุดสัก 3 วินาที 2. หายใจ หายใจเข้าลึกๆช้าๆ ให้ลมหายใจดึงเรากลับมาที่ปัจจุบัน ให้สมองได้เวลาทำงานอีกครั้ง 3. เห็นใจ ไม่ใช่เห็นใจคนอื่นอย่างเดียว แต่เห็นใจตัวเองด้วย เข้าใจว่าเราแค่เหนื่อย เข้าใจว่าเขาอาจไม่รู้ตัว และเข้าใจว่าทุกคนมีเรื่องในใจทั้งนั้น ตอนที่ 4 ปล่อยเพื่อสงบ คนที่ใจสงบไม่ใช่คนที่ไม่เจ็บ แต่คือคนที่เลือกจะไม่เจ็บเกินจำเป็น เราไม่สามารถควบคุมโลกได้ แต่เราควบคุมใจที่มองโลกได้เสมอ ถ้ามีใครพูดไม่ดี อย่าปล่อยให้คำพูดนั้นอยู่ในหัวเราทั้งวัน ถ้ามีใครทำไม่ดีกับเรา อย่าเอาการกระทำนั้นมาทำร้ายใจเราเพิ่ม เลือกปล่อย เพราะบางเรื่องไม่คุ้มค่าที่จะถือไว้ และบางคนก็ไม่คุ้มค่าที่จะเก็บไว้ในใจ ตอนที่ 5 อยู่เหนืออารมณ์ ไม่ใช่หนีอารมณ์ การควบคุมอารมณ์ไม่ใช่การกดมันไว้ แต่คือการรู้ทันแล้วเลือกตอบสนองอย่างมีสติ เราอาจยังรู้สึกโกรธ เรายังอาจเสียใจ แต่มันจะไม่ลากเราไปทำในสิ่งที่ทำร้ายตัวเองหรือคนอื่นอีก เพราะสุดท้าย ความสงบไม่ได้มาจากโลกภายนอก แต่มาจากใจที่เราเลือกไม่สั่น บางคนอาจพูดจาไม่ดี บางเหตุการณ์อาจไม่เป็นอย่างที่คิด แต่จำไว้นะครับ คุณยังมีสิทธิ์เลือกได้เสมอว่าจะปล่อยให้เรื่องนั้นควบคุมคุณ หรือคุณจะเป็นคนควบคุมใจตัวเอง เพราะในวันที่คุณควบคุมอารมณ์ได้ คุณจะรู้สึกอิสระกว่าที่เคย ถ้าคลิปนี้เตือนใจคุณได้สักนิด อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปครับ ฝากกด Like กด Share และ Subscribe เพื่อเตือนใครอีกคน ว่าบางครั้ง ความสงบใจคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต